สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับศิริกวินนัด-กิน-เที่ยวอีกแล้วนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับผมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังจะผ่านไปนะครับเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เรามากันที่เชียงใหม่อีกแล้วครับเมื่อคืนออกจากกรุงเทพประมาณตีหนึ่งนะครับตอนนี้ถึงเชียงใหม่แล้วเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับเที่ยวในคืนแรกนะครับที่แม่กำปองตอนนี้เราขอแวะทานอาหารเช้ากันที่นี่เลยร้านนี้ครับทุกคนเฮือนใจยองนะครับผมก็เป็นร้านดังในเชียงใหม่อีกร้านหนึ่งที่เคยมีแผนว่าจะมากินตั้งนานและแต่ก็ไม่ได้มาทีปีนี้ผ่านมาเลยได้แวะมากินนะครับเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันนะจ๊ะทุกคน คือเอาตรงๆอ่ะร้านนี้ไม่ได้อยู่ในแผนที่เราจะมาเลยนะเพราะว่าเปิด Google Map ไปทางแม่กำปองแล้วผ่านเส้นทางนี้เจอร้านนี้พอดีเลยใจอะไรมากินเลยเข้าไปดูกัน เป็น อาหารเมืองเหนือแต๊ะๆเหรอ ไป บรรยากาศภายในร้าน คนเยอะมากทุกคน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเราเจอใคร เฮ้ย
ผักสดเจ้า กลับมาพบกับศิริอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวกันที่เชียงใหม่เจ้า ตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารเรือนใจยอง เฮือนใจยองอาหารน่ากินมากทุกคนเดี๋ยวเรารออาหารมาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ อุ้ยอาหารมาแล้วอะ ทุกคน
น้ำพริกอ่องเจ้า น้ำพริกหนุ่ม พริกส้มผักเจ้า ฝา ลาบไก่เมืองคั่ว ผักกับน้ำพริกนะเจ
ขอบคุณเจ้า ขอบคุณครับ พนักงานที่นี่น่ารักทุกคนเลยอะบอกเลย ดู มีผักอยู่ตรงนู้นนะ แต่ฉันไม่รู้ว่าเธอจะกินแบบไหน
สุดยอดเลยสิริสิริกินเกลี้ยงเลยเลย โอ้โห ของแท้
อิ่มมากเลยทุกคน อร่อยมาก นี่นี่ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะคะทุกคนว่าร้านอยู่ตรงไหนชื่อร้าน
เฮือนใจ
เงินใจย่อง <coughs> บ๊ายบายค่ะทุกคน
สถานีต่อไปนะจ๊ะไปแม่กำปองกันครับทุกคนไป สิริอยู่ไกล ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่พักแม่กำปองกันแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พักกันนะว่าเป็นยังไงนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้เราด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูห้องกันครับผมตอนนี้สิรินำไปนอนก่อนแล้วที่พักของเรานะครับจะอยู่เลยหมู่บ้านแม่กำปองขึ้นมาประมาณห้าร้อยเมตรครับผมอยู่ไม่ไกลก็คือเดินลงไปได้สบายๆอากาศเย็นนะครับตอนนี้เวลาบ่ายโมงสิบนาที นะจ๊ะอุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบสององศาหนาวเย็นสบายเลยทีเดียวนี่เป็นทางเดินไปที่ห้องพักนะทุกคนไปไปดูกันครับ ที่ที่เรามาพักอยู่ที่นี่นะครับ จะชื่อที่พัก เค พี Home บ้านแม่กำปองนะครับ กวินได้ห้อง เค พี หนึ่ง อยู่ชั้นล่างนะครับ ราคาคืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะทุกคน ห้องใหญ่อยู่นะ กว้างด้วย ตรงนี้ก็เป็นแบบโซนของเราคนเดียวเลย เค พี หนึ่ง มาแม่กำปองคงไม่ได้หวังที่พักที่มันดูหรูหราอะไรมากนะครับ ขอให้มีที่นอนก็พอ เพราะว่าเทศกาลหายากมาก ยิ่งช่วงเทศกาลสิ้นปีด้วยเนี่ยโห กว่าจะหาได้ ถือว่าโอเค มีห้องนอนมีอะไรก็โอเคแล้วครับ ดูข้างในกันครับ โอ้ดูสิริสิริชิงนอนกันเลย สิริไม่ทำงานเลยสิริ นะครับ ห้องเราก็เป็นแบบ บ้านบ้านจริงๆ ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับวันนี้ห้องพักหนาวด้วยหนาวเหรอ สิริ
หนาวมากค่ะ เปิดแอร์เบอร์อะไร
เปิดแอร์เบอร์ศูนย์ โอเคโดยรวมก็ดีครับผมทุกคน ไม่แย่ไม่แย่ใช้ได้ราคาถูกด้วยอันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำกว้างมีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อม ห้อง มีที่นั่งกินพร้อมนะครับ อันนี้เป็นที่พักข้างๆนะไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะทุกคนแต่ก็ถือว่าดีดีเหมือนกัน เอาล่ะครับยังไงก็เดี๋ยวขอไปพักผ่อนก่อนนะครับเนื่องจากขับรถมาตั้งแต่เมื่อคืนและยังไม่ได้นอนพักเลยเดี๋ยวยังไงแล้วตอนเย็นจะพาไปเดินที่ถนนคนเดินนะครับตรงแม่กำปองหมู่บ้านแม่กำปองนะครับทุกคนแล้วเจอกันตอนเย็นนะจ๊ะ
ฮายฮาย ทุกคนเราถึงกันแล้วนะคะ แม่กำปองอากาศดีมากบอกเลย อากาศดีสุดๆ ตอนนี้เราก็จะไปเดินตลาดกันนะคะทุกคนไปหาของกินกันค่ะ แล้วก็ไปหาจุดชมวิวถ่ายรูปสวยๆ จะถ่ายรูปมาฝากทุกคนนะคะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สิริด้วยนะคะสิริหายไปนานเลย ฝากกดติดตามกดหัวใจให้สิริด้วยนะ ไปค่ะทุกคน เราจะไปเดินตลาดกันนะคะ เราจะไปหาของกิน จำได้ว่าปีที่แล้วกินบัวลอยของหวานก่อนเลยแล้วกัน บัวลอยอร่อย แล้วก็ ไอติมอร่อย อุ๊ยอร่อย อร่อยหลายอย่างเลย เดี๋ยวเราจะไปหาของอร่อยอร่อย นะจ๊ะ นะจ๊ะ ทุกคน คิดถึงสิริกันไหม
เราถึงตรงหมู่บ้านแล้วโอ้โหคนเยอะมากทุกคนเทศกาลนะจ๊ะก็ signature ที่ทุกคนจะต้องมาเดินเนี่ยแถวๆร้านข้าวซอยกอยใจ นะฮะ ตรงนี้จะเป็นมุมที่เขาชอบถ่ายรูปกันจะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เรารอ สิริสั่งเคฟอยู่จ้ะ แม่กำปองเครป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน คนเยอะจริงๆ คนเยอะมากรถติดด้วย อันนี้จะเป็นบัวลอยเจ้าประจำที่สิริเขาชอบกินครับเขาบอกว่าเขามาที่นี่เขาต้องกินเจ้านี้ครับ บัวลอยไข่หวานอร่อยอร่อยจริงๆ เขาต้องกินประจำครับมาที่นี่ เอาล่ะทุกคนเมื่อกี้กินของหวานไปก่อนของคาวแล้วจ้ะนะฮะเดี๋ยวดูสิริกันจะพาไปไหนเราไปดูกันสิริกันนะครับ
สิริจะพาไปกินเขาเรียกอะไรนะ
ไดฟุกุ
ไดฟุกุสตรอเบอรี่จำได้ว่าปีที่แล้วกินอ่ะอร่อยมากไปค่ะไปหากัน จำไม่ได้อะว่ามันอยู่ร้านไหน รอไหมหรือยังไง ฉันว่าตรงนู้นนะ เธอหมายถึงร้านที่มันมีขายแขก
เข้าไปหาแถวบ้านนู้นไหม
ไม่มีแล้วเหรอ อ๋อ ใช่ร้านนี้เขาไม่ได้ขายแล้วอ่ะพี่คะไม่ได้ขายไดฟูกุแล้วเหรอ ไม่ได้ขายแล้วเหรอปั้นบ่ทันอดกินเลยเจ้า
อะไรนะ
ปั้นบ่ทันอดกินเลยเจ้าอร่อยด้วย ไปกินร้านนู้นกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นทางนะครับที่ผู้คนเขาเริ่มสัญจรเดินหาของกินนะครับร้านค้าร้านข้าวร้านอาหารของขายนะครับเราก็จะเดินขึ้นไปเมื่อกี้เราเดินย้อนลงมาแล้วเราไม่ได้ถ่าย ไปจ้ะทุกคน ในช่วงเทศกาลนี้ก็จะคนเยอะเป็นพิเศษครับทั้งรถทั้งคนนะครับสวนกันไปสวนกันมาค่อนข้างแน่นนะ มีร้านใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้เห็น นู่น ติ่มซำหรืออะไรสักอย่าง นี่ที่ว่าร้านใหม่ขึ้น อันนี้เห็นขายพวกอะไร ติ่มซำกาแฟ ของกินเยอะแยะเลยเลือกไม่ถูกเลย นี่ปกติดีนะอากาศเย็นนะสิริถึงเดินนะเนี่ย
ของกินเยอะมากเลือกไม่ถูกเลย มานี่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 ถึงแล้วร้านนี้น่าจะมีหรือเปล่า มีมีทุกคน แต่ไม่รู้จะอร่อยเท่าร้านนู้นหรือเปล่า
โอ้โหพูดกันได้
ใช่ กินช็อกโกแลตดีกว่า อุ้ยเมลอนหมดเหรอ เมลอนหมดแล้วเหรอคะ ซื้อสามลูกไปเลยไหม สามลูกร้อย ค่ะเท่าไหร่
เมลอน
เมลอนนี้เมลอนเมลอนเลย อ๋อไม่ใช่คนละเมลอน นี่ จริงๆอ่ะกินไปหลายร้านแล้วนะแต่ไม่ได้ถ่ายไง หวานเหมือนเดิม อร่อย อ๋อสีเขียวดู
เหมือนกันปะเนี่ย
ไม่เหมือนอันนี้สีเขียว ฉันว่ามันปีนี้มันเล็กลงไหม
เขาขยายไม่ทัน
อืม สีเขียวอร่อยกว่า
เดี๋ยวอะไร ทีเด็ด
เดซุกุ
คนละเจ้ากันใช่ไหมครับคนนี้
ใช่มันคนละเจ้าแต่ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าตรงนู้นเขาจะปั้นสดแต่ตรงนี้เขาทำไปแล้วอ่ะ
ปักเขาใหญ่จริง
อืม อืมอร่อย อร่อยอร่อยอ่ะเอามา
กินกันเลย
อ่า เหมือนคุณคู่กันถึงอร่อย
อร่อย
คำเดียวเลย ไปค่ะ เบาหวานขึ้น
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปต่อเนี่ยร้านนี้เลยปีที่แล้วก็มากินทีนึงละข้าวซอยกอยใจ
เอาไหมล่ะ
ปักหมุดร้านนี้ ซื้อขึ้นไปหรือสั่งได้เหรออ๋อเขาเรียกอะไรนะ
มีปลาด้วย
ขึ้นเลยเหรอ
ชั้นสองก็ได้ชั้นสามก็ได้ ชั้นสองสองคนครับกำลังขึ้นไป นี่แล้วนั่งตรงนี้
ปีแล้วนั่งข้างล่าง ปีนี้นั่งข้างบน ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา อากาศ ที่ ยี่สิบ องศาโดยประมาณนะฮะ อากาศเย็น ของแท้ หนาวเลยแหละ สิริร้องหนาวเลยอะ
หนาวมาก กินนี่ข้างในมันจะได้อุ่น
ตอนนี้เวลา หกโมงครึ่ง โหบอกได้เลยว่าตอนนี้หนาวมาก อุณหภูมิอยู่ ยี่สิบ องศา แล้วก็มีลมนะ แต่ว่าแบบ หนาวจริงอะต้องใส่เสื้อหนาวแล้วไม่ไหว ลมแรงมาก
หนาวมาก
หนาวมากด้วย หลังจากที่เรากินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดินขึ้นเข้าหาอะไร ริมทางแล้วก็เดี๋ยวก็จะเข้าที่พักแล้วครับทุกคน วันนี้เราจบ การเที่ยวแต่เพียงเท่านี้ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ร้านกาแฟดังข้างบน อีกครั้งนะครับทุกคนไปแล้วนะสิริบ๊ายบายสิริ
บ๊ายบายหนาว สวัสดีค่ะทุกคนอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะวันนี้ก็หนาวมาก ตอนนี้ตอนนี้หรอกี่โมงอะเจ็ดโมงเจ็ดโมงสิบสามด้วยอุณหภูมิที่ สิบห้าองศาค่ะทุกคน ช่ำๆเย็นฉ่ำเมื่อคืนนอนแทบแข็งเดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดเอ้ยไม่ใช่ตลาดสิเราจะไปร้านกาแฟเช็คอินข้างบนกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันสวยขนาดไหนนะจ๊ะ บ๊ายบาย ถึงแล้วทุกคน ถึงร้านกาแฟแล้ว มันมีอยู่สองร้าน ไม่รู้จะนั่งร้านไหนค่ะ เราไปดูกันก่อนว่าที่ไหนมีของกินที่เข้าตาสิริ สิริก็จะนั่งร้านนั้นจ้า ไปค่ะ ไปค่ะ เอาเขาเปิดแปดโมง นี่มันเจ็ดโมง เรามาเช้าไปว่ะ
จะเปิดหรอวะ
น่าจะเปิดเท่ากันปะ มาเช้าไปค่ะ คือตอนนี้ขนตายาวจนใส่แว่น
เปิดแล้ว
ใช่เหรอ ไปค่ะ เข้าทางนี้เหรอ อันนี้เปิดยังคะ
โอ้ยหนาวสุดๆเลยทุกคนสิบห้าองศาเมาขี้ตาเลย เราก็ขึ้นมากินกาแฟกันก่อนนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเราลงไปนอนต่อ ดูบรรยากาศ
หายทุกค
จบทริปหนึ่งคืนแล้วครับผมกับที่แม่กำปองสิริ
น ต้องนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ต่อไปยังไงหนาวค่ะ
<laughs> หนาว
หนาวมาก
สิบห้าองศาเลยทุกคน
ใช่แล้ว
นะครับ คืนแรกจบแล้วเดี๋ยวสถานีต่อไปนะครับ จะไปที่ม่อนแจ่มนะครับ
ม่อนแจ่ม
คอยติดตามพวกเรากันด้วยนะครับ ทุกคน
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย